สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับวันนี้นะครับ ผมมี รถ Honda นะครับ Rebel นะครับ500 cc นะครับอยู่ด้านหลังเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลยครับผมนี่ครับ เซลต่อยกำลังเดิน ขโมยของอยู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอยู่ด้านหลังสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับผม
โอ้ยรถนี่นะขายดีครับรุ่นนี้ครับอันนี้ลูกค้าจองมานานยังครับนะ
โอ้โหน่าจะ3 เดือนแล้วครับคันนี้
3 เดือนเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นสีใหม่นะครับผม
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เป็นสีใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นสีเทาสีล่าสุดเลย
สีใหม่ ในหน้าต่อยบอกหน่อยว่าความพิเศษจากรุ่น standard เป็นยังไงบ้างครับนะ
อันนี้ก็เป็นตัว bubble ครับ
บับเบิล
เป็น bubble ครับเป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงาน
อันนี้คือ มันปี 2022 หรือ 2023
2023 ครับตัวนี้
2023 เนาะตัวใหม่ล่าสุด
ใช่เป็นเฉดสีใหม่ล่าสุดเลย
อ๋อมันเป็น สีเทาเนาะ
ใช่ครับถ้าตามรหัส
มัน เป็นเทาแบบอม เหมือนอมเขียวๆอ่ะเหมือนจะเป็น
ใช่
ไม่เขียวนะมันดูเป็น ผมบอกไม่ถูกอะสีแต่มันสวยมากเลยครับ แต่ก็สีเทาอะไรเรียกสีเทาอะไรเนาะ
ใช่ครับ เป็นเทา metallic ด้วยครับมันมีเม็ด
มีกากเพชร
ใช่มีกากเพชรเป็นยิบยิบที่ดู
เนี่ยครับ สีนี่สวยมากครับผม อ่ะมันต่างจากตัว standard ยังไงครับนะ
ก็อย่างที่เราเห็นเลยครับอันนี้จะเป็นชุดแต่งของ H2C จากโรงงานเลย
ครับผม
ครับผมที่พี่นิวเห็นครับจะเป็นมีชิวหน้าให้นะครับ หรือ
ชิวหน้าเป็นโม่งอะเนาะแต่ว่ามันเป็นครอบตัวครอบไฟครับ
ใช่ภาษาบ้านเราเรียก ใช่เป็นครอบไฟเป็นโม่ง
ครับ
ถัดมาก็จะเป็น ครอบปั๊มนิดหน้า อันนี้เป็น
ตัวนี้
H2C เลย พ่วงมากับตัวล็อกหมวกกันน็อกให้ ครับ ถัดมาที่เห็นก็จะเป็นแฮนด์ตรง ครับ
อันนี้จะมีแฮนด์เดิมให้ด้วยนะครับ
มีแฮนด์เดิมด้วยครับจะเป็นตัวแฮนด์ standard ที่เป็นปีกนกให้ด้วยถ้าว่าซื้อตัวนี้ไปได้แฮนด์สองอัน
ครับ ครับ
ได้แฮนด์ไปสองตัวฟรีแฮนด์ตรง
ใส่2 อันได้ไหมครับ
ใส่ที่อันดีกว่าครับแนะนำใส่ทีละอันนะครับผม
ครับแล้วอะไรต่อ
ถัดมาก็จะเป็น crash bar ครับพี่นิว crash bar ครับ H2C
อันนี้ก็มันก็ กันล้มนั่นแหละพูดง่ายๆมันกัน
ใช่ใช่เป็นการล้ม
แบบกันไม่ให้โดนตัวเครื่องตัวฝาครอบเครื่องครับผม
ใช่ อย่างน้อยถ้าล้มแปะไปก็จะมีแฮนด์ค้ำแล้วก็ติด crash bar แล้วก็จะไม่ถึงตัวเครื่อง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เป็นการ์ดหม้อน้ำ
การหม้อน้ำอันนี้ก็ของ H2C นะครับ
H2C เหมือนกันใช่ครับ
ของ H2C ทำมานี่แข็งนะครับแข็งแรงมากเลยครับ
ใช่ เข้ารูป
อันนี้มันเป็นสแตนเลสหรือมันเป็นอะไรเป็นสแตนเลสเนาะ
เป๊ะ เป็นสแตนเลสครับสแตนเลส เป็นสแตนเลสชิ้นเดียวครับแล้วก็เป็นงานพับเอาเลยไม่มีรอยต่อ นะครับ
ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อครับ
ใช่ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อแล้วก็ตามมาด้วยขอบโช้คหน้า
อันนี้คือกันฝุ่นนั่นแหละตัวนี้นะครับ
ใช่ เพิ่มความสวยงามด้วยประโยชน์ของเขาคือการฝุ่นนะ
เป็นความสวยงาม กันฝุ่นครับผม แล้วก็
ด้านขวาที่เห็นก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นฝาปิด
นี่เก็บเล็กๆน้อยๆครับผม
เติมน้ำมันเครื่องใช่ครับหล่อเลยดูดำ
ครับ
ดูดันแล้วก็จะมีครอบแข้งด้านขวานะครับ
อันนี้ของ H2C ทั้งหมดเลยมั้งนี่ผมว่าใช่ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ครับเป็นอะไหล่แต่งจาก H2C โดยตรงเลย
จากโรงงาน Honda
ใช่พักเท้านะถัดมาเป็นพักเท้า
ครับ อันนี้ก็ H2C ครับผมพักเท้า
มีแอบหล่อเล็กๆที่เพิ่มเข้ามาพิเศษเป็นสีนี้คืออย่างที่พี่เห็นนะครับจะเป็นได้ล้อเป็นสีทองเลย
โอ้แจ่มเลยครับผมล้อสีทองคือสีดำอ่ะมันตัดกับสีทองเนี่ยมันสุดยอดแล้วนะผมว่านะเนาะ
เป็น ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นสีแบบเหมือนล้อแม็กรถยนต์เลยเป็นสีทองไม่ไหม้อ่ะครับผม
ใช่ครับ เป็นสีเมทัลลิกด้วยมีประกายด้วยนะมีประกายแวบๆด้วย แล้วก็จะมีแอบเล็กๆหล่อนิดหน่อยเป็นจุ๊บลม
ดีว่า จบลง
จุ๊บลม H2C
สุดยอดครับแล้วก็จะมีเบาะเนาะ
ใช่ ใช่ครับสีต่างๆบอยเป็นสีน้ำตาล
ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาล ครับ
ครับ
อันนี้ทำมาแบบสไตล์แบบ คลาสสิกหรูหราเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ด้ายเย็บนะครับมันเป็นเบาะหนังขึ้นรูปนะครับ
เป็นปั๊มขึ้นรูป
โอ้สวยครับรุ่นนี้ครับผม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้าต่อย
ราคาตัวนี้ครับ Bubble 236,500 ครับ ถ้าเป็นตัวล่าสุด
236,500 บาทนะครับ
2023 เนี่ยมันจะมี 2 สี ถ้าเป็นตัว Bubble ตัวนี้ครับจะมีสีเทาที่เราเห็นแล้วก็จะเป็นสีดำ
ครับ
แต่ถ้าดำจะเป็นดำด้าน
สวยมากเลยครับรุ่นนี้
อุปกรณ์ตกแต่งเหมือนกันหมดเลยราคาเท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับ มีให้เลือก 2 เฉดสี
น้าต่อยฝากเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line ด้วยครับสนใจก็ทักสอบถาม
ครับผม ติดต่อ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ เซลล์ต่อยครับ 0894044495 ครับผม
ครับผมมี ID Line ไหมครับนะ
เป็นเบอร์นี้เลยครับ
อ๋อเบอร์นี้เลยเนาะ ID Line ครับผม
ใช่ครับผม
ก็ตอนนี้ขายอยู่2คนนะครับมีผมกับน้าต่อยนะครับ ใครสนใจรถก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับผม รุ่นนี้ก็เพิ่งมาลงครับสดๆร้อนๆเลยฮะ เดี๋ยวยังไง มีรถรุ่นไหนใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาแจมเรามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ